สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะโอ้โหวันนี้ ท้องฟ้าเมฆก้อนบักใหญ่บักใหญ่นะคะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เมฆสวยสวยนะคะแต่ฝั่งนี้คลึ้มคลึ้มนะคะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะคะเหมือนฝนจะตกเลยค่ะลม เหมือนฝนจะตกเลยนะคะนี่หน้าบ้านคุณแม่นะคะเริ่มมีลมพัดมานะจะแวบจะแวบจะแวบ ฝั่งนี้โอ้โหเมฆสวยมากนะถนนพระคราม เงียบกริบไม่มีคนเดินสักคนเลยนะคะ เงียบกริบไม่มีคนเดินเลยฝั่งนี้เมฆเมฆนะคะก้อนขาวๆนะ ก้อนขาวๆคือเมฆนะคะ มาฝั่งนี้ดำปื้ดปือก็คือเมฆเหมือนกันค่ะ เมฆดำๆกำลังลอยมาเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เมฆดำๆลอยมาเหมือนฝนจะตกเลยนะคะฝั่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าแต่ตกอยู่ค่ะแต่ตกมาคนละทีนะ ตกมาคนละเวลากันนะ ฝั่งนี้เมฆหมอกนะคะอ๋อรถตู้อะไรจอดอยู่ตรงนี้ รถตู้ผ้านะคะน้องเอาผ้ามาส่งนะ รถตู้ผ้าน้องเอาผ้ามาส่งนะคะ น้องเอาผ้ามาส่งนะแต่รอบนี้ จะ เอาไม่เยอะนะคะ รอบนี้ ขนลงเลยค่ะ รอบนี้จะขอเลือกตัวไหนมีแล้วก็จะไม่รับนะคะเพราะอย่างสีเขียวมีแล้วก็จะไม่รับจะเอาลายใหม่ๆขนลงกองตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอาเลยข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย วางไว้เลยค่ะ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวจะรีบเคลียร์นะคะว่าจะขึ้นไลฟ์สดบ่ายสองนี่บ่ายสองตรงแล้วยังไม่ได้ ทำอะไรเลย ข้าวน้ำสภาพยังไม่ได้ล้างหน้าตั้งแต่เช้า ผ้าเม็ดสวยๆนะคะผ้าเม็ดสวยมากนะคะผ้าเม็ดขายโปรโมชั่นนะคะ สีบลูยีนก็มาแล้วนะคะท่านใดอยากได้สีบลูยีนสีดำมะเกลือนะคะสวยมาก สีครามน้ำหนึ่งนะคะเยอะเลยนะคะ ผ้าเม็ดเยอะเลยนะคะผ้าเม็ดเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าเม็ดที่น้องเอามาลงให้นะคะ บอกว่ามาฝากขายนะมาฝากคุณแม่ขายโอ้จะเป็นลม my god เอามาฝากคุณแม่ขายนะคะ ค่ะกองเข้าไปลึกๆก็ได้ค่ะกลัวฝนตกค่ะ มันจะได้หอบทัน เดี๋ยวรอบนี้จะขอเลือกเอาลายใหม่ๆมันใหม่ลายสวยทุกผืนแหละแต่ว่า เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายรอบที่แล้วก็ยังจ่ายไม่หมดเลย รอบที่แล้วยังจ่ายไม่หมดเลย รอบที่แล้วยังจ่ายไม่หมดเลยค่ะแต่สวยมากนะคะสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะผ้าคามรอบนี้ ขนลงหมดเลยนะแม่เลือกเอา
หมออันนี้ไม่ในรถ
เอามากองท่านี้ก็ได้ด้วยนี่ มันอยากมาเที่ยวในเมือง จ้าอยากมาเที่ยวในเมือง กองไว้ลูกย่านฝนตกเพราะว่ามืดมืดมาละ
สายฝน
สวยมากนะคะของสวยสวยนะคะ ของสวยมากเลยนะคะ คุณแม่ว่าจะยกไลฟ์สดบ่าย 2น่าจะไม่ได้ยกเลยค่ะต้องกินข้าวนะ ต้องกินข้าวนะกินข้าวเสร็จนะ กินข้าวเสร็จถึงจะได้ยกไลฟ์สดนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยหาข้าวไว้แล้วก็ยังไม่ได้กิน ป้าคือหลายแต่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอาสวัสดีค่ะคุณตา
อาติ อยู่บ้านสวนค่ะ โอ้ก็เลยออกมาอยู่พี่ แม่อ้อยเด้ ก็จะสิว่าข้าวเดียวนึงบอก
สวยงามมากเลยนะคะผ้ารอบนี้ สวยสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ แต่ทำไมมีตัวมดด้วยไต่ตอกแตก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  มดสงสัยมดมาเที่ยวในเมืองนะคะ แล้วเอากลับด้วยนะคะตอนกลับอะ ตอนกลับเอามดกลับด้วยนะคะ คุณแม่ค่อยชอบมดเท่าไหร่
สายฝน
มาแล้วบอกกับข้าว ค่ะเอาข้าวนี้ฝนให้คุณแม่เลือก อันหมดหลายๆเพิ่นเอาหมดมาเที่ยวในเมืองนำ ท่านนี่แบบข้าวน้ำไม่ได้กินเลย แต่ละวัน
กำลัง
ว่าจะขึ้นไล่สดบ่าย 2อะ
ได้กินเขา
เขาก็ได้กินตั้งแต่มื้อเช้า
เขาก็ยังไม่ได้กินเลย
ตั้งแต่ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
ให้แกไปวางไว้ตรงข้างในหรอแม่
ก็ต้องเดี๋ยวแม่จะเลือกเอาเพราะรอบนี้ของที่มีแล้วก็จะไม่เอา ของมันมาใหม่สวยๆของมาใหม่สวยแต่ว่า เอาหมด
ไว้เฮิงเลยเนาะ คือจะไว้นั่นแล้ว รถแต่มาส่งเฮาหัวคุณเลยค่ะหนูไปจอดแม่หนูป่วยเป็นเดือนแล้วพี่ แม่เองเด้อเจ้าบ่ปัน
สวยมากนะคะสวยมาก
คือไม่อยากอยู่โฮมๆ
แต่คุณแม่จะต้องเลือกเอาเลือกสวยๆ FCF กันนะคะ เลือกแบบสวยๆให้ FCF กันเลยนะคะ เลือกสวยๆสวยๆ FCF กันนะคะ เอาหมดไม่ไหวนะคุณแม่ก็ล้านะคะขายไม่ได้กำไรนะ ในช่วยน้องเขา ผ้าเม็ดสวยมากนะคะผ้าเม็ด
มันแล้วมัน
ผ้าเม็ดสวยมาก ผ้าเม็ดสวยมากนะคะสีเขียวมิ้น สีส้มมีเชิงนะคะสวยมาก สีดำมะเกลือนะคะสีดำมะเกลือสีบูยีน ดำมะเกลือบูยีนนะคะ ดำมะเกลือบูยีนสวยมากเลยนะ อันนี้เอานี่ยกเข้าไป อันนี้เอายกเข้าไปเลย เอาผ้าเม็ดไปก่อนรอบนี้อันนี้เอายกเข้าไปในบ้านเลยอันนี้ สีส้ม
เข้าไปข้างในเลยลูก
สีส้มยังไม่เอา
จะเอาไปเยอะๆจะแบกข้างใน
สีนี้เอา ค่ะ สีดำมะเกลือเอาจ้ะ สีดำมะเกลือเอา ค่ะ ตัวนี้สีนี้เอาเขาเรียกสีอะไรเนี่ย
อันนี้
เรียกอะไร
สีเปลือกไม้อ่ะ
ค่ะ สีนั้นเอามีตั้งหนึ่งแล้ว เอายกไปเลยค่ะ อันนี้บูยีนสวยเอาไปเลยค่ะ อันนี้เผือกอันนี้ข้างในมีไหมนี่
อะไรแม่
สีโอรสนี่
สีโอรสสวยไม่มีตำหนิเลย
อันนี้ยกไปดูก่อน ค่ะ อันนี้สีอะไรสีม่วงมะเหมี่ยวอันนี้ก็เอาอ่ะ สีฟ้ามีแล้ว สีฟ้ามีแล้วค่ะสีดำค่ะ ยกเข้าไปเลยค่ะตัวนั้นเอา ตัวนั้นเอาค่ะ ตัวนี้ มีสายฝนด้วยนะคะสวยๆสายฝนสายฝนในผ้าเม็ดเอาค่ะเอาออกให้หน่อย สายฝน ค่ะเอาออกก่อน สายฝน ค่ะดึงมาเลยค่ะ ค่ะสายฝน เอาค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่ทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวจะเรียกผ้าสวยๆเอฟกันนะคะตอนนี้เคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ